โค้งแรก
ครับดีกรีแชมป์สนามที่แล้วนะครับ วันนี้คุณบาสเกตบอล
ครับผม
จะรักษาแชมป์ในสนามนี้ได้หรือไม่
ออกตัวไปครับบาสเกตบอลดีเนเดว่าทำทางตรงมาได้ดีมากครับ
ได้ขวาก่อนครับ
บาสเกตบอลครับอันดับที่1ตอนนี้
ครับแล้วพับซ้าย
แล้วเป็นดีเนเดว่าครับ
แล้วก็ไล่บี้
แล้วเรียบร้อยครับดีเนเดว่าครับล้มลงไปก่อนพับซ้ายยาวๆโค้งนี้แล้วเดวล้มลงไปครับ
ครับ เดวกดเข้าวงใน หลุดออกไปแล้วครับครับทำให้บาสเกตบอลนะครับยืดระยะห่างออกไปอีก แล้วใครบางออกครับ
0.7 วินาทีครับ อ้าวเรียบร้อยครับคิมเหรออ้าวเปล่าครับไม่ใช่ครับ SL อันดับที่3เป็น Baby in Car ครับ บาสเกตบอลก็ยืดระยะออกไปพอสมควรครับ ด้านหลังเขา บูกันอยู่แบบนี้บาสเกตบอลนี่
ล้มครับ
ดีเดดีอ้าวเรียบร้อยครับคิมเคลลี่ล้มลงไปครับ
ครับ มาดูหน้ากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับบาสเกตบอล
อ้าวเรียบร้อยครับ เบบี้อินคาขึ้นไปอยู่อันดับ1แล้วครับ
ครับ ยังห่างนะครับยังห่างเยอะครับ
ห่างอยู่ 0.8 วินาทีครับพี่กรณ์ตอนนี้
ครับผม
อ้าวแล้วบาสเกตบอลครับหลุดออกไปโอ้โหจังหวะนั้น
อุ้ยกระเด็นเลยครับ
เบบี้อินคาล้มครับ
เอบี้คาครับ
ตอนนี้อยู่ในอันดับที่5ครับพยายามไล่ขึ้นมาเรื่อย
ระวังคิม
ๆแล้วเดลวาเรนอาร์กับ SL ครับ SL Omen กำลังบูกันอยู่2คนนี้
สะบัดครับ
0.1 แล้วครับ
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าออกเสียบเลยครับโค้งนี้
0.1 ได้ก่อนเหยียบเลยครับ กดเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
เลือดเย็นมากครับโค้งนี้
การเข้า จุดโค้งจุดเอพิกดีนะครับ
ครับ
เสียงเนียนนะฮะ
อ้าวเรียบร้อยครับ
engine ไม่ได้ครับ engine ก็หมุนเลยครับ
Baby in Car
ครับเมื่อสักครู่รู้สึกว่าน่าจะเป็นการดึงเกียร์ผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับไม่แน่ใจ
ครับผมแล้วหลุดแล้วล้มแล้วหลุดออกจากห้องไปเลยครับ
ครับ
Baby in Car
เดวันเอ็นอาร์ก็ห่างจากอันดับ ล้มไปนะครับ พอพูดก็ พลาดล้มไปหนึ่งครั้ง เวลาก็ลดน้อยลงเอาสถานไหมฮะหมุนไหมหมุนไหมเอาลดความเร็วไม่ทันครับ
เรียบร้อยครับแทงสกินล้มลงไปครับ อ้าว
อ้าวล้มไปแล้ว
ด้านหลังครับโอ้เรียบร้อยครับคิมเคลลี่ครับ
เชอรี่ล้มไปแล้ว
ล้มครับ
ไม่เป็นไรครับอนุญาตให้ล้มได้อันดับ3ยังเป็นของคุณอยู่
ไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นเลยครับ VA บาสเกตบอลอาราดากำลังจะพูดโอ้โหโอ้โห
เป็นไงครับ เป็นไงครับสีแดงขึ้น
ล้มครับ
ล้มไปนะครับโอ้โหแล้วก็โค้งนี้ด้วยนะครับที่บอกกันไปเลยครับ
เรียบร้อยครับ นี่แหละครับโค้งเจ้าปัญหาเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับมีโอกาสล้มได้ครับมาแล้วครับ
โค้งเจ้าปัญหา ครับ
SL โอ้โห แล้ว SL แซงเฉยเลยครับตอนนี้ บาสเกตบอลจะทำยังไงครับและ SL ไม่จะทำยังไงครับเลือกที่จะปิดลายไปครับไม่ให้บาสเกตบอลเข้าไปในลายใน
ไม่ได้ครับเราได้ขวาก่อนแน่นอนครับ
แล้วแซงเลยครับ VL บาสเกตบอลครับ
บาสเกตบอล ได้ขวาก่อนครับ
โอ้โหทางตรงแรงจริงๆครับ
ครับแล้วได้ขวาแล้ว
แล้วไปเลยครับ
ครับ โอ้โห
โอ้โหเนียนกิฟ
เอาขวากดขวาลึกอีกครับ ยังบังได้อยู่ครับขวาอีกทีครับ
เอาไม่ยอมครับ BL เสียบใน
ขวาครับ
เสียบใน
ได้ขวาอีกครั้งครับกดขวาครับ ดูว่าบางแน่นอน
BL โอ้โห BL บังไว้ครับ
บางครับ
BL บาสเกตบอลบังไว้เรียบร้อยครับ
ครับเอา
ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับสำหรับอันดับที่1ครับโอ้โห
ซ้ายมาครับ
นับถือใจ บาสเกตบอลจริงๆครับ
ครับ